สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะฮะว่าในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็มีความผูกพันกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างไรนะครับก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับดวงชะตาหรือลายมือหรือเกี่ยวกับเคล็ดลับดีๆในการที่จะมาเสริมดวงชะตากับตัวเองอย่างไรนะครับก่อนอื่นผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าที่คุณเมตตารับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ผมขอขายของแป๊บหนึ่งนะก็คือเทียนหอมชานเดอร์จากไข่ถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเทียนหอมที่ผมทำเองนะครับแล้วก็คิดค้นสูตรน้ำหอมเองและเป็นเทียนหอมที่ผมใส่น้ำมันเสกของหลวงปู่หงลงไปด้วยนะครับดังนั้นเราจะใช้จุดอธิษฐานจุดไหว้พระจุดขอพรได้นะครับและก็ตอนนี้แหวนหมดแล้วแต่ผมก็เลยนำจี้สาริกาคู่เรียกทรัพย์ทำพิธีอธิษฐานจิตบารมีขอบารมีหลวงปู่หงมาเรียบร้อยแล้วนะเอาไปห้อยแล้วก็ เป็นสิริมงคลกับตัวเองได้นะครับ ก็วันนี้ผมจะนำเรื่องราวของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันมาเล่าให้ฟังว่าในช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยหมดอายุขัยเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่อ่าตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบสี่ปีเนี่ยคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กที่เลี้ยงยากโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับบางทีจะเจ็บไข้ได้ป่วยออดแอดแอดบางทีก็ร้องแบบไม่มีเหตุผลนะฮะก็คือบางทีก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเรื่องร้องโคลิกอะไรเงี้ยด้วยนะครับแล้วก็บางทีเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่สม่ำเสมอเป็นนู่นเป็นนี่อยู่เสมอดังนั้นถ้าพ่อแม่คนไหนรู้ว่าตัวเองเนี่ยลูกตัวเองมีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วยังไม่ยกให้เป็นลูกเจ้าหรือลูกหลวงปู่หลวงพ่อที่มีคนกราบไหว้เยอะๆเรารู้ตัวว่าพ่อแม่ยังไม่ยกให้เป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไปบอกแม่เราให้แม่เราพาเราไปยกเป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วจะทำให้ดวงชะตาของแม่ดีขึ้นมีโชคมีลาภขึ้นและดวงชะตาเราก็จะดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยนะเพราะว่าไม่มีใครเคยบอกหรอกครับนะดังนั้นลองไปพิสูจน์กันนะฮะอย่างพ่อแม่ผมแบบผมก็ตอนหลังก็อ่าผมเพิ่งบอกแม่ผมตอนอายุที่ผมอายุจะสามสิบกว่าแล้วก็บอกให้แม่ผมอ่ะเอายกผมให้เป็นลูกเจ้าพ่อเสือผมก็เลยบอกพาแม่ผมไปอ่ะแล้วก็ให้แม่ผมกล่าวกับหลวงพ่อเจ้าพ่อเสือว่าอ่าองค์พ่อตัวเราเอี้ยนะฮะว่ายกผมลูกชายชื่ออะไรเนี่ยให้เป็นลูกของอ่าองค์ตัวเราเอี้ยเจ้าพ่อเสือนะอะไรช่วยคุ้มครองเนี่ยหลังจากนั้นดวงชะตาแม่ผมก็เปลี่ยนดวงชะตาผมก็เปลี่ยน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะลองไปพิสูจน์กันนะครับแล้วพอคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงอายุสิบสี่ปีถึงสิบแปดปีก็จะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะฮะช่วงนี้หรือบางทีอาจจะต้องย้ายทางไกลในการเรียนอาจจะต้องย้ายแบบที่อยู่อาจย้ายโรงเรียนหรือพ่อแม่อาจจะย้ายที่ทำงานหรือตัวเองอาจจะแบบย้ายที่อ่าย้ายอาชีพเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพเนี้ยฮะเปลี่ยนจากทำอาชีพนี้เป็นอาชีพอื่นอะไรเงี้ยในช่วงอายุสิบแปด ยี่สิบเอ้ย สิบสี่ถึงสิบแปดปีนะครับและในช่วงวัยรุ่นเนี่ยมักจะถูกเพื่อนฝูงรังแกนะครับหรือถูกคนอิจฉาโดยเฉพาะคนที่มีกระบะกาฝ่ามือบางทีมักจะถูกเอาเปรียบถูกอิจฉานะครับแล้วก็แต่ก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่นในวัยเดียวกันแล้วก็ เป็นคนที่ อ่ามีคนให้ความสนใจและรู้จักกว้างขวางด้วยนะในในในสังคมของตนเองในช่วงวัยรุ่นนะนะแต่ต้องระมัดระวังนะอันนี้ต้องระมัดระวังคนที่เป็นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับอย่าหลงละเลงแล้วพออายุสิบแปดจนถึงยี่สิบห้าเนี่ย ให้ระวังผู้ใหญ่จะให้โทษก็คือบางทีผู้ใหญ่จะคอยหาเรื่องเราหรือบางทีจะคอยติเตียนหรือคอยจับผิดเราอะนะแล้วก็มักจะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงด้วยให้ระวังผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงด้วยแม้ว่าจะทำความดียังไงก็ตามบางทีเขาไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความดีเลยบางทีกลับจะจับผิดเราคอยหาเรื่องเรามากเข้าไปอีกด้วยนะแล้วก็บางทีทำดีให้ตายก็มองไม่เห็น ระวังจะเดือดร้อนและให้ระมัดระวังจะเดือดร้อนด้วยคนผิวดำหรือผิวคล้ำอะไรพวกนี้โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผิวคล้ำผิวดำก็ให้ระมัดระวังนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะพออายุยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเก้าจะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาแล้วก็ถ้าทำรับราชการช่วงนี้จะดีเลยจะได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีเลยพออายุยี่สิบเก้าจนถึงสามสิบห้าผลที่ไม่ดีต่างๆที่เราจะได้เจอในช่วงนั้นก็อาจจะกลับกลายเป็นเรื่องดีขอให้มันทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคนที่มีกรรมกลางฝ่ามือหรือไม่มีก็ตามนะในช่วงอายุยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้าเนี่ยให้มันทำสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆแล้วศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ผู้ใหญ่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์จะคอยสนับสนุนเรานะดังนั้น ให้ทำดีๆแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อาจจะมีเจอคู่ครองในช่วงนี้นะอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานหรือได้คู่ครองนะแล้วช่วงนี้ข้าวของเงินทองก็จะเข้ามาดีนะพออายุอ่าสามสิบห้าจนถึงสี่สิบจะมีศัตรูปองร้ายจะทำให้เกิดคดีความให้รำคาญรำคาญอ่ะต้องให้รำคาญอ่ะหรือว่าเหมือนกับว่า วุ่นวายเราคอยหาเรื่องเราให้เราต้องมีวุ่นวายขึ้นลงขึ้นศาลอยู่เรื่อยๆนะแต่จะมีผู้ใหญ่ที่เราเคยทำดีกับท่านเขาจะมาช่วยคอยช่วยเหลือเราหรือผู้บังคับบัญชาจะช่วยเหลือเราช่วงนี้ให้ทำสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆให้พวกมารเยอะๆนะพวกนี้มารจะเริ่มเข้ามาเพราะเห็นเราเริ่มดี พออายุสี่สิบถึงสี่สิบถึงสี่สิบห้า จะมีคนคอยรบกวนให้ยุ่งยาก แต่ว่าก็จะไม่ได้มากก็คืออาจจะต้องเสียเงินเพราะบริวารง่ายๆจะมาเบียดเบียนขอยืมเงินขอเงินให้ช่วยเหลือเรื่องเงินอะไรเงี้ยอาจจะต้องเสียทรัพย์จ่ายทรัพย์ใส่ใส่เงินใส่จ่ายทองหรือให้ยืมแล้วไม่ได้คืนอย่างเงี้ยนะในช่วงสี่สิบถึงสี่สิบห้านะพอสี่สิบห้าถึงห้าสิบ จากที่ว่าจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีในต้นๆอาจจะจากร้ายกลายเป็นดีแล้วบางทีที่เรารู้สึกว่าเราจะแพ้ก็จะกลายเป็นชนะ ของหายก็ได้คืนคนรอบข้างก็จะให้ความรักความช่วยเหลือดีมีคนอุปถัมภ์ดีนำโชคนำลาภมาให้ช่วงนี้ครอบครัวจะมีความสุขดีไม่มีปัญหาพออายุห้าสิบจนถึงห้าสิบห้าจะมีลาภในช่วงต้นๆช่วงอายุห้าสิบก็จะเริ่มมีโชคลาภเข้ามานะแล้วก็จะมี ผู้หญิงผิวขาวอ่ารูปร่างผอมๆไม่อ้วนจะนำโชคลาภมาให้นะในช่วงอายุห้าสิบต้นๆ แล้วก็จะได้ทรัพย์สินเงินทองจะมีโชคลาภมีเงินทองแต่ให้ระวัง คนที่ผิวดำแดง จะคอยขัดขวางคอยหาเรื่องเราจะเป็นศัตรูเรานะคนผิวดำแดงจะขัดโชคขัดลาภเราให้ระมัดระวังทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้กับมารเยอะๆ พออายุ ห้าสิบห้าจนถึงหกสิบจะมีความอุดมสมบูรณ์ดีจะไม่มีปัญหาอะไรจะได้รับลาภถ้ารับราชการจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจะได้มีเงินมีทองเข้ามาแต่ให้ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องเรื่องสุขภาพแล้วก็อาจจะต้องเสียเงินเรื่องอ่าเกี่ยวกับคดีความแต่ว่าเอาเงินจ่ายไปแล้วก็จบดังนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตอนอายุใกล้ๆหกสิบน่าจะมีคดีความแต่เอาเงินจ่ายก็จบ พออายุหกสิบถึงหกสิบแปดสุขภาพจะไม่ค่อยดีจะเจ็บอ่อนแอสุขภาพร่างกายเริ่มสังขารเริ่มไม่ค่อยดีละดังนั้นควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ไถ่ชีวิตสัตว์บ่อยๆก็ช่วงหลังจากนั้นก็ช่วงประมาณสักใกล้ๆหกสิบแปดจะสุขภาพเริ่มกลับมาแข็งแรงดีก็จะสุขกายสุขใจมีเงินมีทองมีบริวารคอยช่วยเหลือก็ดีสบายไม่มีปัญหาพออายุหกสิบแปดจนถึงเจ็ดสิบห้าช่วงนี้ก็จะมีโชคลาภอยู่สม่ำเสมอมีทรัพย์สินเงินทองใช้จ่ายไม่ค่อยเดือดร้อนแล้วก็แต่เราระวังเรื่องอ่าโรคภายในช่องท้องเกี่ยวกับโรคท้องนะแล้วก็อาอาจจะมีอะไรรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับช่องท้องก็ให้ไปตรวจไปรักษาเลยในช่วงอายุเจ็ดสิบห้านะพออายุเจ็ดสิบห้าจนถึงตายเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ดีจะมีลูกหลานคอยรักใคร่เอาใจใส่ อ่าจะปัญหาเล็กๆน้อยๆก็จะไม่ค่อยมีก็จะหมดไปมีความสุขดีนะคนที่เกิดวัน อาทิตย์นะต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์ ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบสี่ปีเนี่ยก็บอกแล้วก็คือเป็นคนที่แบบโอเคพ่อแม่รักดีแต่สุขภาพไม่ค่อยดี ก็คืออาจจะมีแบบเป็นคนที่แบบว่าอ่า เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หายเรื้อรังอยู่เรื่อยๆก็ที่บอกแล้วคนที่เกิดกาบากลางฝ่ามือบางทีจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นต้องยกให้เป็นลูกเจ้าลูกเทพลูกเจ้าลูกพระไปแต่ก็จะญาติพี่น้องก็จะรักใคร่อบอุ่นดีแล้วก็มีญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือนะตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบสี่พออายุสิบสี่จนถึงสิบแปดญาติผู้ใหญ่ อาจจะพัดภาคจากไปก็คือไม่จากเป็นก็จากตายไม่ว่าญาติผู้ใหญ่ทางทางฝ่ายแม่หรือฝ่ายพ่อนะ แล้วก็อาอาจจะมีโยกย้ายที่ทำกินพ่อแม่อาจจะย้ายบ้านเราอาจจะต้องย้ายไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ระวังเพื่อนใกล้ชิดจะนำความเดือดร้อนมาให้นะให้ระมัดระวังแล้วก็ แต่เรื่องญาติพี่น้องช่วยเหลือก็ดีฮะญาติพี่น้องจะคอยช่วยเหลือคอยให้โชคให้ลาภเราพออายุสิบแปดจนถึงอายุยี่สิบห้าจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเข้ามาครอบครัวผู้ใหญ่ทางทางทางผู้ใหญ่เนี่ยจะให้โชคให้ลาภคอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือดีแล้วก็ผู้หญิงสูงอายุผิวขาวจะนำโชคนำลาภมาให้จะคอยช่วยเหลือเราอุปถัมภ์เราคนผิวขาวนะสูงอายุแล้วก็การงานต่างๆจะประสบความสำเร็จดีการเรียนการศึกษาก็ประสบความสำเร็จดีไม่มีปัญหา มีเพื่อนคอยช่วยเหลือก็ดีพออายุยี่สิบห้าจนถึงสามสิบห้าจะมีคนคอยอิจฉาหมั่นไส้อีกแล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะเจอคนหมั่นไส้คือคนอิจฉาหนีไม่พ้นจากริษยาคอยมุ่งร้ายคอยหาเรื่องหาความมาให้หาคดีความให้วุ่นวายคอยจะจับผิดเราคอยกลั่นแกล้งเราทำสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรให้กับมารเยอะๆนะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะพออายุยี่สิบห้าจนถึงสามสิบห้านะ จะได้รับ โชคลาภดีๆจากเพื่อนฝูงจะมีคู่ครองที่ดีบางทีอาจจะได้แต่งงานหรือคู่ครองก็ถ้าแต่งงานแล้วบางทีคู่ครองก็จะมีที่ดงที่ดินให้อาจจะให้ทรัพย์ทรงทรัพย์สินเรามาอะไรเงี้ยจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอะไรให้เราเนี่ยนะแล้วก็จะได้โชคลาภจากการลงทุนค้าขายด้วยแล้วกิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองดีในช่วงนี้นะพออายุสามสิบห้าจนถึงสี่สิบจะมีเพื่อนที่ดีแล้วก็จะมีหุ้นส่วนแต่จะมีหุ้นส่วนระวังหุ้นส่วนจะคิดไม่ซื่ออันนี้ต้องระมัดระวังที่สุดนะแต่โชคลาภก็จะมีตามมานะแล้วก็จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นกิจการจะเจริญรุ่งเรืองดีการค้าก็จะขยายสาขาได้มีกำลังกายกำลังใจแข็งแรงดีครอบครัวมีความสุขดีแค่ระวังเรื่องหุ้นส่วนจะโกงเท่านั้นเองระมัดระวังวางระบบดีๆนะทำสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรให้กับมารดีๆแล้วก็พออายุสี่สิบจนถึงสี่สิบห้าจะมีหลักฐานที่มั่นคงขึ้นจะมีบ้านอยากจะได้บ้านจะมีบ้านละตอนนี้เริ่มซื้อบ้านละแม้จะผ่อนแบงก์ก็จะสำเร็จก็ซื้อบ้านละมีบริวารคอยช่วยเหลือแล้วก็งานใหญ่ๆต่างๆก็จะมีคนคอยช่วยให้เบาลงนะแล้วก็จากงานยากก็จะง่ายขึ้นทำกิจการอะไรก็จากที่ไม่เคยกำไรก็จะเริ่มเห็นกำไรละ พออายุสี่สิบห้าถึงห้าสิบบริวารจะทำความเดือดร้อนมาให้ละอันนี้ต้องระมัดระวังดีๆแล้วก็อาจจะต้องเสียเงินเสียทองแล้วก็บางทีเพื่อนฝูงอาจจะทำให้เราสูญเสียเงินเสียทองดังนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังถ้าเพื่อนยืมเงิน ไม่จำเป็นก็อย่าให้ยืมนะอาจจะไม่ได้คืนและในช่วงนี้ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพหรือญาติผู้ใหญ่ที่ที่ที่เรานับถือเนี่ยจะให้โชคให้ลาภบางทีอาจจะให้ให้เงินเราให้ทองเราให้บ้านให้ทรัพย์สินให้มรดกเราโดยบังเอิญนะพออยู่ช่วงอายุห้าสิบเนี่ยพอห้าสิบถึงหกสิบเนี่ยช่วงแรกๆจะมีโชคลาภดีแล้วก็แต่ว่าก็จะไม่ค่อยแม้จะไม่ได้แบบมาก้อนใหญ่ๆนะแต่ก็มาเรื่อยๆเนี้ยแต่พอใกล้ๆหกสิบเนี่ยมันช่วงเนี้ยช่วงอายุห้าสิบกว่าจนถึงหกสิบเนี่ยมันจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับ คนในครอบครัวลูกหลานให้เรากังวลวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการเรียนต่างๆให้เรากังวลดังนั้นเรารู้ล่วงหน้าเราก็อาจจะพยายามวางแผนหรือปล่อยวางพออายุหกสิบจนถึงหกสิบแปดจะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจและตอนนี้บริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้อาจจะทำให้ขาดทุนหรืออาจจะมีการฉ้อโกงของบริวารดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องธุรกิจด้วยอาจจะถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายเสียให้เสียเงินเสียทองนะให้อาจจะมีคดีความในช่วงนี้นะที่ผมบอกแล้วคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือระวังนะพวกมารผจญดังนั้นต้องระมัดระวังทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะยิ่งตอนอายุหกสิบจนถึงหกสิบแปดพอหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้าจะเริ่มดีละมีโชคมีลาภเข้ามาได้ที่การงานการค้าเจริญรุ่งเรืองมีบริวารมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือพออายุเจ็ดสิบห้าจนถึงปลายเนี่ยให้ระวังสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยระวังอุบัติเหตุระวังหกล้มแล้วก็ การเดินทางไกลไม่จำเป็นให้ระมัดระวังหรือควรไม่ควรไปเลยการเดินทางไกลเพราะช่วงนี้มันใกล้หมดอายุขัยแล้วมารมันจะเริ่มจัดการแล้วละเจ้ากรรมนายเวรละแต่ก็จะมีโชคลาภได้ทรัพย์สินเงินทองครอบครัวมีความสุขดีนะ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารคนที่เกิดวันอังคารตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบสี่เนี่ยช่วงเด็กๆก็เหมือนกันที่บอกกากบาทกลางฝ่ามืออายุสุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บออดแอดอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ถึงกับร้ายแรงนะก็บอกพ่อแม่ก็คอยดูแลเอาใจใส่อยู่คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดไม่เป็นไรดังนั้นยกให้เป็นลูกอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมพออายุสิบสี่จนถึงสิบแปดจะเสียผู้ใหญ่หรือปู่ย่าตายายหรือคนที่นับถือที่อยู่ไกลๆอาจจะเสียญาติผู้ใหญ่ได้ข่าวว่าเสียญาติผู้ใหญ่นะแต่ก็ พออายุสิบสี่ สิบแปดถ้าเป็นไปได้อย่าเดินทางไกลเพราะอันตรายแล้วก็แล้วก็แต่ว่าการเรียนการศึกษาก็ประสบความสำเร็จดีนะเพื่อนฝูงชายหญิงช่วยเหลือดีแต่ระมัดระวังเรื่องการเดินทางไกลอย่างเดียวพออายุสิบแปดจนถึงยี่สิบห้าจะสมหวังในการค้าการขายจะได้รับผลสำเร็จในการเรียน เจริญก้าวหน้าการงานก้าวหน้าจะได้ทำสิ่งที่ท้าทายและก็ประสบความสำเร็จด้วยนะแต่ระวังผู้หญิงผิวสองสีจะเข้ามาขัดโชคลาภนะจะมาหาเรื่องเราพออายุยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเก้าช่วงนี้อย่าได้เคลื่อนไหวอะไรที่มีความเสี่ยงดังนั้นอยู่นิ่งๆพยายามทำอะไรที่มันแบบอย่าอย่าโลดโผนอย่าประมาทให้สุขุมทำอะไรค่อยๆคิดกิจการต่างๆทำก็ค่อยคิดอย่าประมาทแล้วก็จะมีคนผิวขาวเข้ามาสู่ในชีวิตนะก็จะทำให้พบอะไรดีๆอาจจะเจอคู่อะไรพวกนี้นะครับพออายุยี่สิบเก้าจนถึงสามสิบห้ามิตรและบริวารใกล้ชิดจะนำโชคลาภมาให้การค้าการขายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นผู้บังคับบัญชาจะช่วยเหลือจะมีชื่อเสียงในวงสังคมมีคนชื่นชอบนะพออายุสามสิบห้าจนถึงสี่สิบจะมีโชคลาภเข้ามาสู่อยู่เรื่อยๆแล้วก็ให้ทำบุญกุศลช่วงนี้จะมีโชคลาภทำบุญแล้วจะมีโชคลาภในช่วงปลายอายุสี่สิบเนี่ยจะมีโชคลาภเลยแต่ว่าบางทีในช่วงอายุสี่สิบเนี่ยมันจะกลายเป็นมีโชคลาภและเป็นทุกขลาภแล้วก็ต้องอดทนหน่อยแต่ทุกอย่างก็จะเป็นผลดีก็จะเป็นได้ได้รับผลดีพออายุสี่สิบจนถึงสี่สิบห้าจะได้รับลาภยศต่างๆแล้วจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำอะไรก็จะดีไปหมดเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยแต่ต้องระมัดระวังจะมีคนคอยตรวจสอบจับผิดเอานะระมัดระวังพออายุ อ่าสี่ห้าจนถึงห้าสิบห้าจะได้เดินทางไกลหน้าที่การงานจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศหรืออาจจะเดินทางทางไกลต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุทางรถทางเรือทางอากาศครอบครัวจะเป็นกำลังใจให้ดังนั้นช่วงนี้ทำสังฆทานเจ้ากรรมนายเวรเยอะทำให้กับพวกมารมารเยอะๆมารทั้งหลายพออายุห้าสิบห้าถึงหกสิบระวังจะเกิดคดีความจะเสียเงินเสียทองบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้นะแล้วก็มีผู้ใหญ่ผิวขาวท้วมๆจะมีคนเป็นคนที่เขามีอำนาจมีบริวารมียศถาบรรดาศักดิ์คอยช่วยเหลือก็ไม่เป็นไรพออายุหกสิบจนถึงหกสิบแปดร่างกายจะเจ็บป่วยให้ระวังเรื่องกระดูก แล้วก็ระวังเรื่องหกล้มอาจจะเจ็บหนักอย่าให้ล้มนะล้มมีโอกาสที่กระดูกหักได้นะแต่ก็จะมีโชคเรื่องการเงินแล้วก็จะได้ โชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าหรือสี่เท้าอาจจะแบบไม่ก็อาจจะมี ได้หลานอย่างเงี้ยง่ายๆแต่ระวังก็แต่ว่าได้หลานหรือไม่ก็ได้ระวังได้จะได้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 คู่อีกคนหนึ่งระวัง พออายุหกสิบแปดจนถึงอ่าเจ็ดสิบห้าจะมีโชคดีเกี่ยวกับทรัพย์ หรือจะได้สิ่งที่ถูกใจบริวารจะอคอยช่วยทำให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเพื่อนฝูงจะนำเอานู่นเอาของนู่นนี่มาให้และบริวารครอบครัวครอบครัวสามัคคีกันดีแล้วก็พออายุเจ็ดสิบห้าจนถึงตายเนี่ยจะมีความสุขท่ามท่ามกลางญาติพี่น้องลูกหลานก็จะอาจจะทำให้รำคาญใจนิดหน่อยแล้วก็อาจจะเจ็บเจ็บป่วยช่วงช่วงทรวงอกพวกเกี่ยวกับอกหัวใจอะไรพวกเนี้ยให้ระมัดระวังก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็เดี๋ยวจะมีตอนตอนที่สองก็ขอทุกคนเนี่ยขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปภาคสองนะครับก็ขอบพระคุณขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับขอให้รวยๆครับขอบคุณครับ